ละครสั้น FC เรื่องเพื่อนรักเพื่อนแค้นตอนที่ 3 มาแล้วจ้า ทั้งสองคนยืนรอรถมารับ และคุยกันอย่างสนุกสนาน ถ้าวันนี้เธอว่าง มาบ้านฉันก็ได้นะ ฉันจะให้แม่ทำขนมอร่อยๆให้เธอกิน ป่ะรถมาแล้ว ไปกันได้แล้วจ้า นั่นรถเธอหรอกเหรอ โอ้โห สวยจังเลย ซื้อใหม่เหรอ โห ถ้าไม่รวยทำไม่ได้นะเนี่ย ดีจังเลย ป่ะป่ะป่ะฉันอยากจะขึ้นรถใหม่จะตายอยู่แล้ว แล้วคันนี้ราคาเท่าไหร่ เธอรู้ราคาหรือเปล่า ฉันว่าน่าจะเป็นล้านนะเนี่ย โห สีสวยมากเลย ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ แม่ซื้อนะจ๊ะ ไปเถอะจ้ะพี่ ด่วนเลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้หนูหิวข้าวมากๆเลยค่ะ เฮ้ย เกิดเป็นเธอเนี่ย สบายจริงๆเลยนะ ฉันก็อยากรวยเหมือนเธอจังเลย ไม่รู้ตายกี่ชาติ ถึงจะได้รวยแบบเธอ แหม เธอก็พูดเกินไปนะลูกว่า รวยเลยอะไรกัน ถ้าแบบเธอไม่รวย แล้วแบบไหนเขาเรียกว่ารวยละจ๊ะ เฮ้ย อยากเป็นคุณหนูกับเขาบ้างจัง เฮ้ย นี่ ถ้าพูดแบบนี้ฉันจะโกรธแล้วนะ ยังไงเราก็เป็นเพื่อนกัน ไว้เจอกันนะ อย่าลืมล่ะ ตอนเย็นมากินขนมบ้านฉันด้วยล่ะ ไม่ลืมหรอกนะต้องมาให้ได้อยู่แล้ว ขนมบ้านเธอมีแต่ดีๆทั้งนั้น ทำไมนะ เราไม่เกิดมา รวยแบบนี้บ้าง มีบ้านช่องใหญ่โต กิจการเยอะแยะเต็มเมือง มีรถหรูๆหลายคัน มีพ่อแม่ที่แสนจะอบอุ่น ดูฉันสิ พ่อก็ไม่มี เหลือแต่แม่อยู่คนเดียวเนี่ย กินเหล้าทั้งวัน ตอนนี้ก็ไม่รู้จะกินอยู่หรือเปล่า เฮ้ย ในทีวีเขาก็มีข่าวให้ดูเยอะแยะ กินเหล้าแล้วจะเป็นตับแข็ง กินเหล้าแล้วจะทำให้จน แม่ไม่เคยดูทีวีบ้างหรือไงนั้นเนี่ย เฮ้ย แม่จ๋า แม่ หนูมาแล้วจ้า อยู่หรือเปล่าเนี่ย แม่ หรือว่าไม่อยู่ นั่นไง นั่งอยู่ตรงนั้นเอง ทำอะไรอยู่นะ อย่าบอกนะ กินเหล้าอีกเนี่ย เฮ้ย ทำยังไงดี แม่ฉันถึงจะเลิกเหล้าได้ และไปหางานทำให้ชีวิตครอบครัวเราดีขึ้นกว่านี้หน่อยก็ไม่ได้ แม่ ทำอะไรเนี่ย มานั่งทำอะไร โอ้โห กินเหล้าหึงเลย แม่กินเหล้าใช่ไหม ก็ฉันบอกแล้วไง ว่าไม่ให้กินไม่ให้กิน แม่ยังจะไม่เชื่อฉันอีกเหรอ ทำไมแม่ต้องติดเหล้าด้วยล่ะ ทำไมแม่ไม่เป็นคนดีเหมือนคนอื่นบ้าง ทำไมแม่ไม่ออกไปหางานทำ บ้านเราก็จนจะตายอยู่แล้วนะแม่ แม่ยังจะเป็นแบบนี้อีกเหรอ หนูไม่น่าเกิดเป็นลูกแม่จริงๆ ทำไมแม่ ไม่เหมือนแม่คนอื่นเขาเลย ดูแม่ของไมมินสิ รวยจะตาย ขยัน ทำงานตั้งเยอะตั้งแยะ มีเงินให้ลูกใช้ แล้วดูแม่หนูดิ เป็นแบบเนี้ย นี่ ฉันเป็นแม่แกนะ ไม่ใช่แกเป็นแม่ฉัน เพราะฉะนั้นหุบปาก ถ้าแกไม่อยากอยู่ที่นี่ เก็บเสื้อผ้าออกไปอยู่ที่อื่นเลย ฉันก็รำคาญเหมือนกัน ที่ต้องมาเลี้ยงคนอย่างแก แม่ไมมินน่ะเหรอ ถ้าไม่เข้ามา ป่านนี้ คนที่อยู่บ้านหลังนั้น อาจจะเป็นฉันกับแกก็ได้ แม่พูดอะไรของแม่น่ะ แม่หมายความว่ายังไง ก็แม่ กับพ่อของไมมินน่ะสิ เมื่อก่อนเราเป็นแฟนกัน รักกันมาก แต่พอแม่ไมมินมา พ่อของไมมินก็เปลี่ยนใจไปชอบแม่ของไมมินและทิ้งฉันไง ฉันถึงต้องเป็นแบบนี้ไง แต่แม่ก็มีพ่อนี่นา ไม่เห็นจะเกี่ยวกันสักหน่อย พ่อที่ไม่ได้เรื่องของแก แกไม่ต้องมาพูดให้ฉันฟังหรอก เข้าใจไหม หุบปากไปเลย ถ้าแกยังไม่รู้อะไร ที่แม่พูดมาเป็นเรื่องจริงเหรอเนี่ย น่ารังเกียจชะมัด จริงๆแล้ว ฉันกับแม่ ก็คือคนที่รวยนั่นเอง ส่วนเธอและแม่ของเธอ ก็ต้องเป็นคนจนแบบฉัน พูดและโมโหจัง ฉันแค้นเธอ และเกลียดเธอมากกว่าเดิมอีกนะไมมิ้น ลูกว่า เธอได้ฟังคำจากที่แม่พูด เธอก็เชื่อเป็นตุเป็นตะ ว่าสิ่งที่แม่พูดคือเรื่องจริง เธอไม่คิดเลยว่า แม่จะพูดไป เพราะความน้อยใจ หรือเพราะว่าอยากจะให้ลูกว่า สบายใจนั่นเอง จริงๆแล้ว พ่อของไมมิ้น กับแม่ของลูกว่าเคยเป็นแฟนกัน แต่เพราะความจน ทำให้แม่ของลูกว่า เลือกผู้ชายคนอื่น แทนที่จะเลือกพ่อของไมมิ้น ทำให้เธอรู้สึกเสียใจ และน้อยใจตัวเองอย่างมาก ที่ตอนนั้น ไม่ได้เลือกพ่อของไมมิ้น และตอนนี้ ผู้หญิงที่โชคดีที่สุด ก็คือแม่ของไมมิ้น ที่ตอนนี้ครอบครัวร่ำรวย ไม่เหมือนกับครอบครัวของเธอ แม่คะ แม่ หนูกลับมาแล้วค่ะ ทำอะไรอยู่คะเนี่ย โอ้โห หอมจังเลย หนูขอชิมหน่อยได้ไหมคะ กินเต็มที่เลยจ้า แม่ทำเยอะเลย เห็นมา แม่ของหนูเก่งที่สุดในโลกเลยค่ะ ว่าแต่พ่อยังไม่กลับเหรอคะแม่ คิดถึงพ่อจังเลยค่ะ วันนี้ก็คงจะกลับดึกนั่นแหละจ้า เฮ้ย ไม่รู้จะทำงานหนักไปทำไมนะ บ้านเราก็มีเงินเยอะแยะแล้ว ใช้ชาตินี้ก็ไม่หมด แม่เป็นห่วงสุขภาพพ่อจังเลยลูก ก็พ่อของหนูขยัน และเก่งที่สุดในโลกไงคะ แม่นี่โชคดีจริงๆเลยนะคะ ที่ได้พ่อ มาเป็นสามี <laughs> น่าอิจฉาจังเลย ถ้าโตขึ้น หนูจะหาผู้ชายที่ดีเหมือนพ่อให้ได้เลยค่ะ <coughs> อะไรกัน หนูมีแฟนแล้วเหรอลูก ห้าม ห้ามเด็ดขาด แม่ห่วง เข้าใจไหม หนูไม่มีหรอกค่ะแม่ หนูล้อเล่นนะคะ แต่อนาคต ถ้าหนูจะมีแฟน หนูก็ขอให้ได้แบบพ่อไงคะ คนที่โชคดี ควรจะเป็นแม่ของฉันมากกว่า ไม่ใช่แม่ของเธอสักหน่อย คอยดูเถอะนะไมมิ้น ฉันจะเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันน่าจะเป็นของแม่ฉัน กลับมา และชีวิตของฉัน ก็จะอบอุ่น มากกว่าชีวิตของเธอ คอยดูสิ